สบายดีทุกคนอยู่กับ Big ทู พี แล้วเนาะมื้อนี้ Big ทู พี ก็มาสุ่มทีมคือเก่า แล้วก็มาเจอไอ้หยังสาวคนหนึ่งเนาะเราอยากหลิ้นนำก็เลยชวนเขามาหลิ้นนำ <laughs> เออซึ่งนั่นก็เป็นเอื้อยเนาะเอื้อนเอื้อยซะซะ
อ๋อเมื่อกี้จู่ๆหลุด
แล้วไปเบิ่งนำกันเลย
จากห้าสิบสองเหลือสามสิบสี่คนอะ
ว้า ว่าเขาลงวงฟ้าเขาลงวงฟ้า
คิดในแง่บวกไว้
แม่นแม่นแม่นอ้ายเข้าลงวงป่าเข้าลงวงป่า
อืม
คิดแง่ คิดในแง่บวกไว้
นี่เห็นบ่ครับบ่มีคน
<laughs>
คือสิบ่มีคนดอกติเนาะลงมานี่เนาะ
เดี๋ยวเขานำมาหั้นบ่ต้องย้าน
โอ้ยเนาะจังหวะนี้ โอ้ยเห็นปืนแล้ว นี่ได้เอาลูกซองพุ่น
ว้าว เอ็ม พี สี่สิบ
นี่สกาโอ้เกินนี่ลงมานี่โอ้มีปืนสไนเปอร์เลยดิกิเมทัส
ตา ตามเมื่อกี้ไปมีปืนไกลดีเด้อ
โอ้เมื่อกี้นี่กำลังได้ฆ่าเพื่อเสียชีวิตเด้อ
บ่ต้องเว้า
กำลังโหด
ตัวเองหั้นเว้า บ่อย่าสู่ห่าว สู่ห่าวไปมาเต็งไปห่าวไปให้เขายิง เอ้า อยู่หลายเขายิงติ
พี่ข้างบนนี้มีปืนฮิว
มีจมอีกแล้วมีจมอีกแล้ว
กำลังโหด
บ่ชนะแล้วจมอีก เกินโอ้โห
ปืนฮิวอยู่ข้างบน
บอตตานี่แบบเก่งแล้วนะ
คือว่าเด้ คนแบกมาแล้วก็ว่าเต็งเก่งจั่งซั้นตั่ว
บ่รู้สึกว่าเก่งนะตานี่
เอ้อเด้ เอ้อเด้ อย่าฟังคนขี้โม้หลายนะ โอ้ ห่าว
นี่ บ่ได้โม้นะ มันขึ้นกับแบบเออช่วงหรือว่าจังหวะ
เออ คือว่าแหม หมู่ หมู่ หมู่มาครบก็ ก็ ก็เว้าก็ห้าวแหล้วเนาะ ตาย ตะลิ้นเอื้อยหั้นน่ะ วู้
ก็แนวให้แต่ผู้เดียวแบกเนาะมันก็เมื่อยแล้วเนาะ
อ้าวปกติผู้ชายก็แบกผู้หญิงตั่ว
แบก บ่แล้วผู้ใดมีผู้ใดห่างใหญ่กว่าผู้นั้นแบกแล้วเนาะ
ตาย แม่นไผหางใหญ่ เว้าเบิ่ง โอ๊ย เว้าบ่อายเลย
อู้เสีย
ตรงหน้านี่ตัวหนึ่ง
เสียดายสโคปสี่เด้เนาะ
มาแค่ละ
มีคน
กับตายเขา มีมีมี
อุ้ยมีรถ มีรถ รถ
แป๊บหนึ่งอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปลี่ยนปืนก่อนโอเค
มิกมันมีรถมามิก
เดี๋ยวไปเสียอยู่ไส
พี่มันมีกี่ตัว มันมีกี่ตัว
อยู่อยู่ไสเลยก็โอ้เดี๋ยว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 
ซองซอง
ผมช่วยไม่ได้
ยืนยืนอยู่หั่นเดี๋ยวเสียปืนยิงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มิกยิงทาง
พี่ยิงหลัง
น็อกน็อกน็อก
สวย เดี๋ยวผมไปช่วย
มิก มิ
ทันไหม
ก เลือดหมดแล้ว
รอดอยู่
อืม
ดีนะผมมีปืนฮิว
เธอมาครับสีโอ้ยมีตัวอีกมันใส่
ติ๊ก
วี เอส
ยิงซะเกาะกูพุนเลย หัวแตก
มันอยู่ใส่
หัวแตก
ว้ายบิ๊กลัดคิวบิ๊กบ่ได้เลยบิ๊กลัดคิวเอ้ยเด้อเอ้ยอุตส่าห์แล่นบุกเขาหามันนะ
ไปลาดตอนไหน บ่ทันได้ลาดซ้ำนะ
มันนะ
ตัวบะ
เนาะ ซ้ำมันนะหู คิวหนึ่งก็ซ้ำบ่ได้ซ้ำเก้อ
เอา
เบอร์สามสิบ่เอาไปเบิดนี่เบอร์สามเก็บเบิดแล้ว
บิ๊กลัดคิวบิ๊กลัดคิวเอ้ยนะ
ยังยังบ่จบอีกแล
พี่ใครจะเล่นกอ้ซ่า
วเนาะ คิวหนึ่งก็ยังบ่เห็นซะนี่ได้ลาด
กัน กันผมหน่อย
ได้ตั้งแต่ต้นพุ่นน่ะได้ตัวเดียวพุ่นน่ะเออเฮาไปลาดคิวใส่อีกแล้ว
ไปใส่
อืม
แม่เรียก
ดันเบอร์สามเด้อ
ตายแล้วเนาะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เบอร์สามมันเป็นผู้เอาบ่บอกบ่เว้านำบอกให้เฮาไปเอาลัดคิวตายแล้ว ไปผู้เดียวเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวหาสโคปสองก่อน
Airdrop airdrop มาแล้ว airdrop มาแล้ว
บอสแอดดอปโต๊ะขนาดอย่าสูฟ้าเอาไปเก็บเถอะ ให้ให้เขาไปเก็บก่อนแล้วค่อยบุก อย่าสูฟ้าวอ่ะที่หนึ่งที่สองอย่าสูฟ้าวอย่าสูฟ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิลงอะนะ
ครับนะพี่เดี๋ยวพวกพี่อยู่ตรงนั้นรอเลยเดี๋ยวผมมา
โอเคไปไหนจะไปไหน
มาเอา airdrop ครับ
อ๋อโอเคโอเค Yes sir
airdrop เป็นคันเลย
เดี๋ยวเซมาถ่ามาถ่าอยู่อยู่หมองอัพเกาะนี่นี่มีมีมีเนี่ยอัพเกาะอยู่นี่
ผมได้มาเป็นลำเลยครับ
เดี๋ยวนี่มี
ผมขออัพ
มีซองกวางได้เลยซองกวาง
เกาะผมขอ ผมขออัพเกาะ
นี่นี่นี่มีคนมีคนเอาโลทางไหนมีคน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ข้างข้างบ้านนี่บ้านต้นนานี่นี่นี่
นี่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 ซื้อสินค้าซื้อสินค้าแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคเดี๋ยว มาละจ้า
ว้ายว้ายว้าย ว้าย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  ตกหัว
เขาบอกว่าขอเล่นด้วยได้ก็
โอเค
ทำ
ก็
รุนระยะ
เอาใครยิงปืนฮิวอ่ะ
ตั้ม
อืม
ขอเล่นได้ก็
โอ้ย
เออ
ไม่มีคิงให้บ้องเปียก
เย็บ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 
ออริคอน
อืมกำลังได้เกาะ เธอกำลังได้กระเป๋า
เอา
สาม
โอ้ นี่นี่อยู่ทางไหนนี่นี่
หัวแตกหนึ่งครับไอ้
แตกแล้วเหรอ
บักคนนี้
เอาพี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นก่อน
เขา
โอ้ย อะไรเดียว
คอยอยู่ใต้ราง
ถ่ายอยู่บ้านเอามาถ่ายอยู่บ้านนี่ก่อนบ่
ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีนะพี่
แบบ แบบวงวงวงมันมาอยู่นี่นะถ่ายอยู่นี่ก่อน
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นที่ผม mark อะตรงเนี้ย
มาถ่ายอยู่บ้านนี่ก่อนวงมันอยู่
เพราะตรงนี้
วงมันมาทางนี้
แป๊บนึงเด้อ เจอละ ตัวหนึ่งอยู่บ้านฟาร์ม
ใจเย็นใจเย็น ยังประมาณจักตีเนาะนี่เนาะสองตีหรือสามตีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สอง
เอาเอาเบอร์สองถึงยิงเบอร์สองถึงยิง
มันอยู่บนเข
ตามข้าง
เบอร์สอง
า
ล่าง
บนเขาที่ผมเหรอ
ไม่ไม่มันมาผมละ
กำลังไปช่วย
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันอยู่หลังต้นไม้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปลอยให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยละ
หยั่วมันออกมาหยั่วมา
ผมยิงได้ เจ็บ สวย
ตายครับ
สวยสวย
สวย
สวยพี่สวย
อุ้ยตกใจนะ
ไอ้พี่อยู่
แต่
พี่อยู่ข้างล่างนั่นแหละไม่ต้องขึ้นมานะไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวผมดูข้างบนนี้ให้
โอเคโอเค
โอเคโอเค
น่าจะอยู่ป้อมบ่เนาะ
เดี๋ยวผมดูข้างบนนี้แป๊บนึง
อย่า ข้างหลังนี่ก็สิบ่มีคนแล้วติเนาะ
มามามามันมาแล้วบิ๊กบิ๊กมันมาแล้วบิ๊กมันมันลี
อืม
ข้างหลัง
ลีอยู่เฮือนอยู่
เพื่อนไหน
อยู่บนอันเฮือนพ่อมาเมื่อกี้ฮะนะ
ข้างหลังมีคนเหรอ
แม่นวะ
ขนาดมีพูดก็
แม่ละ
นำ
มันมาแล้วมันจอบจอบมาแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ใส่
ไอ้ข้างบนนี้ไม่มีนะพี่ นึกว่า
อ่ะเด้เด้เด้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นึกว่าไม่มีแล้ว ที่หลังก็เข้า เอาแล้วกูจะไปยังไงแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
หน้า
ไม่ตั้งดีกว่า หลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้บอไอ้บอไอ้บอ
ข้าง
ไอ้บอไอ้บอมองหินมองหินเบอร์สาม
มาดิไม่ใช้เลย
เห็นบ่ตายบ่
ไม่ใช้ก็ดีแล้ว
ตาย
มันอาจจะตายหมอลงมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสกัด โอเคเสียชีวิต
ยัง
เอายังอีก โอเคโอเคโอ้โหนี่
โอ้ย
เบิดเตะตั้งเกมเลยสองคิว โอเค
นี่บริขาจักตัว
ขอบใจ นี่
บวกสี่สิบสอง
เป็นแพทสาม
อ้าวพี่
บิ๊กเด
พี่ก็ damage เยอะเกินบางทีอะ
บวกสี่สิบหก โอเคแต่สองคิวเองเนาะอ่าฮะพบกันในเกมต่อไป